มีอะไรกินบ้างนะ เปิดฝาเลยจ้าสาวๆ <gasps> ขนม หวานหวาน มีทั้งช็อกโกแลตแล้วก็กัมมี่ ของอร่อยทั้งนั้นเลย ถ้าได้ลองชิมก็คงเลือกข้างไม่ถูกเลยนะ กินเลยมะ อย่ารอช้า ก่อนกินก็ต้องทำแบบนี้ ใส่แท่งขนมเข้าไปในหลอด เชื่อมือฉันได้เลย บีบ ว้าว ช็อกโกแลตไซรัปมาเสิร์ฟแล้วค่ะ ราดทานให้อร่อยนะ หอ กลิ่นหอมของน้ำผึ้งแล้วก็คาราเมล เอาอีก เอาอีก หายไปหมดเกลี้ยงเลย ใครจะกล้าว่ากันล่ะ จูลี่ ของได้ยังมีอีก อร่อยอะไรเบอร์นี้ กินหมดแล้วเหรอ ฉันพร้อมสำหรับการผจญภัยไปกับเยลลี่รสเลิศแล้วล่ะจ้ะ จะดูดก็ได้ จะกินก็ฟินดีอ่ะ บีบใส่ที่รอบจาน แล้วก็บีบเพิ่มอีก คราวนี้บีบสีอื่นลงไปเลย กำลังวางแผนอะไรอยู่กันนะ ต้องอร่อยมากแน่ๆ ฟ้า ใช่เลย ว้าว ใกล้จะเสร็จแล้วหรือยังอ่ะ อดใจรอแทบไม่ไหวแล้วเนี่ย โรยท็อปปิ้งอะ ยอดเยี่ยมมาก เรื่องจริงปะเนี่ย เค้กเยลลี่สีรุ้งหลายชั้น ไม่ได้อยากเล่นนะยะ จะกินเลยนะ น่ากินฝุดๆ พอเห็นแล้วน้ำลายสอเลย วิเศษเหนือคำบรรยาย โอ้ คือแบบว่า ว้าวสะใจอีโชยนะสติงกระดิ่งแมวค่ะ จูลี่ เค้กอะเนี่ย ขอหน่อยสิ ไม่มีส่วนของเธอหรอกอย่ารู้ไว้ซะด้วยนะ เมื่อเอาชนะไม่ได้ก็ต้องทำลายมันซะเลย เค้กนิ่มๆเจอความร้อนเข้าไป ก็คงไม่สามารถต้านทานได้หรอกบอกลาเค้กแสนมหัศจรรย์ได้เลย เละเป็นโจ๊กแน่โฉยทำงี้ได้ไงอะ โถโถโถน่าสงสารเขานะคะของฉันเมื่อพอเทียบกับจูลี่แล้วคนละชั้นเลยอะ ซอสมะเขือเทศมัสตาร์ดก็มาในขณะที่ใหญ่นั่นมีน้ำผึ้งทุกรสชาติที่คนรู้จักอะวิเศษเลยโชคดีอะ นี่เธอชอบรสไหนอะแอบรอรีวิวอยู่นะจ๊ะ อร่อย <gasps> ว้าวมีไอเดียแล้วล่ะ ซอสจ๋ามันนี้มา เบบ ไม่มีน้ำผึ้งแม้แต่เยลลี่ ก็แง่ล่ะเราไม่ได้ทำเยลลี่น้ำผึ้งหรอกนะจ๊ะโฉยผ้าเช็ดตัวมะ เฮ้ยโชคร้ายอะฮะว้าววันนี้ทำอะไรบ้องๆไม่พออีกเหรอ เย้ย ดูท่าจะกินอย่างอร่อยเชียวนะ ใช่ เรามาทำอะไรสนุกๆกันดีกว่าฮะ เติม refill เติมซอสไปแทนเยลลี่ในขวด รู้สึกจะมีอะไรแหม่งๆซะแล้วสิเอาไปวางให้เข้าที่ <laughs> ยายจูลี่ติดกับแล้วล่ะ อ๋อ เยลลี่สุดโปรดอ่ะ <laughs> ให้ตายสิยายตัวแสบไปล้างตัวก่อนดีกว่ามะ <laughs> ดูสิ ทำขนมแต่งจานจากลูกอมงั้นเหรอ น่าสนุกอ่ะ สวยน่ากินอ่ะลองทำกันดีกว่า เพียง เปิดเลย สกิตเติล กำลังอยากกินพอดีเลย ว่าแต่ต้องเริ่มทำอะไรก่อนอ่ะ ฉันเริ่มก่อนเลยนะ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม เทใส่ลงไปในถ้วยให้หมดเลย เอามาเรียงไว้บนกระดาษ แบบนี้เลยเรียงตามใจชอบ แล้วก็เตรียมรีดเลย เอาละจะรีดแล้วนะ กดลงไป <laughs> ไหนดูสิ อมยิ้มหอมหวานมากทริคเนี้ยได้ผลนะ เอาล่ะตาฉันจะเริ่มจากตรงไหนดีนะ <laughs> ตื่นเต้นจงเบยดูไว้เชฟเขาทำกันแบบเนี้ยใส่ผสมกันให้หมด อ้าวหมดแล้วเหรอ โอ้ จริงด้วย มือวิเศษ ขอหน่อยนะจ๊ะเพื่อน ขอบใจ <laughs> เราจะได้อมยิ้มแท่งเบอเร่อไง รีดได้ อยากจะเห็นจะแย่ จะเป็นยังไงนะ ได้เยอะแยะเลยสีสันสดใสฝุดๆ <laughs> ต้องหวานมากแน่เลย โทษนะอามีนา หายไปไหนหมดอ่ะได้ใหญ่หัวขโมยเจอดีแน่แกแมงมุมยักษ์พิฆาตรับรองว่าจะได้ตกตะลึงไปกับแมงมุมของฉันแน่นอนรอแป๊บหนึ่ง <laughs> เฮ้ยเย้ยไม่ อุ๊ย อะไรเหนียวเหนียวติดคิ้วฉันเนอะไม่ฉันยังไม่อยากบวชชี นี่มันคิ้วเธอเหรอ อ๋อหน้าหม่ำจะมาเลย ช็อกโกแลตมัชเมลโล่ Pop It ทำง่ายมากแค่ละลายแล้วก็เท ลองทำกันไหม จัดไปเลยค่ะเพื่อนอามีนาพร้อมยัง เริ่มเทซอส น่ากิน เททั่วๆเลย แล้วก็รอให้มันแข็งตัว หมดประโยชน์ละ สวยน่ากินฝุดๆ จะชิมเลยนะ เอาเลยนะ ตาฉัน กินก่อนไม่รอเลยนะ อร่อย ทำไงดีใหญ่ขนาดนี้ต้องใช้ช็อกโกแลตเยอะมากแน่เลย โอ้ยแจ๋ว พอดีเลย แห้งเร็วๆ เสร็จฉัน สนุกแน่ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ splash อร่อยนะ หมดกันชุดฉันค่ะมา โอ้แตงโมนี่ <gasps> ดูเยลลี่แตงโมสิ มีแทบทุกสีเลยเอ้ยอยากจะเป็นแครี่จัง รสชาติถูกใจจริงๆในช็อกโกแลตนี่เต็มไปหมดเลย Amazing สุดๆเรามาเพิ่มความอร่อยด้วยวิปครีมกันหน่อยดีกว่า แล้วก็มาร์ชเมลโล่นิดนึงโรยเกล็ดน้ำตาลเล็กน้อย จากนั้นก็เพิ่มสีสันให้ดูน่ากินมากขึ้น โอเคได้เวลาชิมแล้ว สดชื่นถึงใจ ทำไมทำหน้างั้นล่ะแคล ฉันคิดออกแล้วมาทำของอร่อยกันบ้างดีกว่า นั่นเธอจะทำอะไรอ่ะ หา อะไรเนี่ยโชคดีนะที่เธอมีร่มนะแมรี่ อะไรกันนะแค่เธอทำขนมหรือว่าระเบิดกันเลยเนี่ย ก็แบบนี้ไง แค่บีบ รู้สึกดีเป็นบ้า เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย ยายบ้าเอ้ย ว้าวตอนนี้เรามีเกมสนุกสนุกมาให้พวกเธอเล่นแล้วนะจ๊ะเพียงแค่ใส่ลูกบอลลงไปใครทำคะแนนได้ก่อนชนะ อ้าวใส่ไม่ได้เลยเหรอแมรี่โอ้ของแครี่ง่ายเหมือนปอกกล้วยเลยอะเยลลี่เข้าไปง่ายสุดๆแถมยังอร่อยอีกด้วยนะ ทำไงดีอะอ๋องั้นก็ทำแบบนี้ซะเลย แค่นี้ก็พอแล้ว ไอเดียบรรเจิดสุดๆลุยต่อไปเลยแล้วกันนะยังมีบอลอีกหลายลูกที่ต้องจัดการแครี่ดูไม่มีปัญหาเลยนะ แมรี่เธอต้องรีบแล้วล่ะ งอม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  เยี่ยม เหลืออีกสองแครี่ เกือบจะหมดแล้วนะ <laughs> แมรี่ยังไงเธอก็ตามฉันไม่ทันหรอกนะจ๊ะ รอเดี๋ยวสิไอ้ลูกบอลบ้าเอ้ยฮะเด้งไปเด้งมาไปไหนฟะเนี่ย ไปโน่นแล้วอะแล้วเจอกันนะจ๊ะแครี่ แครี่เธอแพ้ฉันแล้ววูเล่ ไหนดูซิว่าได้อะไรอ่ะ แจ๋วเลิศเลยอ่ะ นี่ฉันไอ้แป้งอมยิ้ม <gasps> กับน้ำเหรอ ดูสูตรในติ๊กต็อกดีกว่า มาทำคุกกี้อมยิ้มกันเลย ง่ายง่ายเลยอ่ะพอดีมีติ๊กต็อกชีวิตก็ง่ายขึ้นเยอะอะนะ เยี่ยมอ่ะอย่าเพิ่งขำกันสิยะ หวาน เสร็จแล้วเหลืออีกแค่ตอนเดียวเท่านั้น ใส่เตาอบเลย แค่นี้ก็อร่อยแล้ว <laughs> รออีกแป๊บหนึ่งนะ รอแล้วก็รอดูสิละลายแล้ว <gasps> น่ากินนะ yes ในที่สุดก็เสร็จแล้วสิที สวยปังทุกชิ้นเลยมะดูดีกว่าที่คิดไว้ซะอีกอะหรูหรามาก เสิร์ฟจ้า น่ากินนะแบ่งหน่อยไม่ได้เหรอ โห ที่คาดผมสุด cute ยังไม่หมดนะตัวหมูสุดแซ่บอ่ะโอ้แม่เจ้าโอ้ไฮโซมากทำได้ไงอ่ะ แถมยังอร่อยมากด้วยกินไม่ลงหรอกเหม็นขี้หน้าเธอ อิจฉาละเซ่ หาติ๊กต็อกดีกว่าเพื่อจะดังกับเขาบ้างอ่ะ โอ้แฟนคลับเพียบเลย เดี๋ยว ขนาดนั้นเลยเหรอ อร่อยจุงอ่ะเฮ้ย <laughs> ขอบคุณนะจ๊ะที่รับชมกันน่ะมาดูเบื้องหลังสุดฮากันเลย มีตอนใหม่ๆรอคุณอีกเพียบเพราะงั้นกด sub แล้วกดกระดิ่งรอเลยจ้าอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะเอาล่ะไว้เจอกันใหม่บายบายนะ